สวัสดีครับวันนี้เราก็จะ พาเพื่อนมาทำแยมสับปะรดนะครับ อันนี้ก็เนื้อสับปะรดนะครับก็ได้มาจาก การทำคลิปทำไวน์สับปะรดนะครับเมื่อคราวที่แล้วนะครับ นี่เราก็ได้เนื้อมาแล้วก็จะไม่ทิ้งนะครับ ก็จะมาเคี่ยวนะครับ อันนี้เป็นแกนสับปะรดนะครับเราจะไม่ใช้นะครับ ก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็จะไม่เติมน้ำตาลนะครับเพราะว่า คราวที่แล้วที่เราต้มทำไวน์นะครับ มันมีความหวานอยู่นะครับ หรือใครอยากเติมก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบ เดี๋ยวเราจะเติมเกลือไปเล็กน้อยนะครับ ใช้ไฟปานกลางนะครับไม่ต้องแรงมาก ก็จะคนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับให้เขา ละลายนะครับเป็นเนื้อเดียวกัน นี่ก็เป็นผลผลิตนะครับผลพลอยได้จากการทำไวน์นะครับ กากที่เราไม่ใช้นะครับแล้วก็ มาทำแยมได้นะครับไว้ ทานกับ ขนมปังนะครับ โอเคครับ ก็ เรียบร้อยนะครับปิดเตาได้เลย นี่เราทำกินเองนะครับก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้ไปทำขายนะครับ ทำไว้ทานเองครับเอาไว้กินกับขนมปังครับ เดี๋ยวเราจะรอให้มันเย็นตัวก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้แยมของเราก็เย็นตัวแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ตักนะครับบรรจุ ใส่ภาชนะนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ปิดฝาแล้วก็ เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เก็บไว้ทานได้นานๆเลยนะครับ